มาแล้วโอ้ย พัก พวกดีตอนนั้น จะไปไหนใส่ขึ้นมาละอ่าขึ้นนั้นสะพานสูง โอ้ยวัดไหน เนี่ย เนี่ย ขึ้นสะพานสูง สะพานลอย บ้านเฮาเอิ้นสะพานสูงเขาเจ้าเอิ้นสะพานลอย บริษัท สะพาน ลอย เข้าทางด่วนแล้วบัดนี้ จักบาทพอได้สาวบาทยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบบาท
อ่า
ถ้า ถ้าลงใกล้มันจะยี่สิบ ถ้าไปมันก็จะเพิ่มอีก มันจะลง มีผู้โดยสารลงตลาดบางวัวไงเราต้องลงส่งเขา แต่ถ้าไม่มีเราก็วิ่งเลยไปอีกได้ ไปลงอีกมันก็ประมาณสามสิบห้าบาท
เสียทางด่วนในสายนี้จักบ่อนเสีย
ถ้าจาก ขึ้นมาสุดเลยก็ประมาณหกสิบห้าบาทลงสุด้ท้ายเลยนะประมาณหกสิบห้าบาท
โอ <laughs> บ่เสียก็บ่ได้ทางเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ครับ แต่วิ่งข้างล่างไม่เสีย
อ๋อ
ถ้าเราวิ่งข้างล่างไม่ต้องเสีย
อ๋อ
อ่าวิ่งทางด่วนเราต้องเสีย
เพิ่นทางด่วนน่ะเสียพี่น้อง
อ่าเสีย เสียค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมทางบ้านเฮาก็เลือกค่าธรรมเนียมทาง
ครับ
ทางด่วน
อ่าทางด่วน
อันนี้ก็จะว่าทางด่วนมันก็ไปไวแน่เนาะคือทาง
อ่า ไวครับไว
ทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียงอันน่ะ
อ่า
แบบนั้นล่ะพี่น้อง
แบบกันแบบเดียวกันอ่ะแต่ถ้าวิ่งข้างล่างมันมันจะติดไงที่เรามาเมื่อกี้มันจะติดรถจะเยอะ แต่วิ่งข้างบนรถไม่ไม่ค่อยเยอะ
รถ ติดรถ
นะ เร็วหน่อย
หลาย บริษัท <coughs> บริษัทไฟฟ้า ไฟ สิได้เอาเด้อมาเบิ่งเอา